หนูมาลุกมา มาแล้ว ก็มาสิ
ไปไหนกันครับ ไปไหนกันครับ
ไปสวนดอกไม้เมืองหนาวค่ะ
ที่นี่ที่นี่ที่ไหนครับ ที่นี่
เบตงค่ะที่เบตงค่ะ
อากาศเย็นนะเนี่ย
ชื่อโตหองเซรี เรียกว่าอาจิ้น จิ้นหมายถึงว่าก้าวหน้า ใครอยากจะก้าวมาก้าวหน้าไปเรื่อยๆต้องตามชื่อผม โอเค ก็ นั่งรถรางแป๊บนึงแล้วก็ลงลงไปก็ขึ้นมาใหม่ครับ โอเคนะครับ อ่าที่นี่เป็นโครงการไม้ดอกเมืองหนาว อันเนื่องมาจากพระดำริ ของสมเด็จพระเทพครับ
มาค่ะเชิญข้างในค่ะ
มาเลยที่นี่เป็นประวัติของรัฐบาลหกทับสองสาม ก็เกิดสันติภาพขึ้นมา วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามสิบ อันนี้เป็นอดีต ปีนั้นเลย ที่อันนี้เป็นกองร้อยที่ หนึ่ง หน่วยสู้รบ หมู่บ้านครับปิยะมิตรที่จริงเป็นปิยะมหาราช ก็ มอบหมายจาก ในหลวงครับ วันที่ ห้ากุมภาพันธ์ สองพันสิบ ปรับปรุงเสร็จ อ่าแล้วก็ เย็นตัวละ สองพันสามร้อย ขึ้นไป โอ้อย่างนี้โอเคเดี๋ยวครับทุกคนนะครับ นี่เป็นห้องพักที่สองเตียงใหญ่พักสองคืนก็ได้สินสิริภายในปี สองห้าสามแปลเป็นภาษาไทยสวนเมืองบุก
มีดอกอะไรบ้างคะที่
ดอกซันเดียพันโส มีสองสีครับ สีม่วงกับสีแดงครับ อันนี้เชนไทย อันนี้รักแท้ เห็นรักแท้จะได้เจอรักแท้ไหม
อ๋อ
ข้างหลังมีเจบิด้า แล้วก็ไฮริเกียไฮริเกียต้องออกดอก ไม่เลย มันกลางแรง
ก็ลองดูส่วนกลางก็ต้องคุยกับเขาเดี๋ยวเวลาทำเรื่องไปก็ต้องส่งมาที่ภาคใต้ ก็เสนอ
ที่ตัดออกมาเละเทะไปหมดเลย
อ่ายินคนละสาว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หวัดไม่ดีนะคะเป็นหวัด สวัสดีค่ะ